อย่า ผู ผา ผูผู
เดี๋ยวหยุดเดี๋ยว
มากระโดดกระโดด ข้ามรถ
ยกขามา
มากระโดดกระโดด
ดันมา ดันมา
ครับ
ห้ามยกขา
กระโดดกระโดดกระโดด
จริงจังคนจริงจังซื่อตรงโปร่งใส พร้อมนำพาความเจริญ
อ้าว
ให้กับพี่น้องชาวตำบลบางดอก อดีตกำนันสมปองรัก
อ้าวมา มาเล่นเล่น ก็มาเล่นกัน เกมนี้ทุกอย่างนะ บอกยากๆนะคะ
ทำดีๆนะเดี๋ยวหล่นนะ ไปไหนอะ ฮะ
ครับ
ไปไหน
ตอนนี้
ไม่ต้องลุกสิ แท็บเล็ตตั้งดีๆ
สวัสดีครับ เลยเอาผู้ ไม่ถึงด้าน 8 แล้ว
บ๊ายบายนะ
ด้านหนึ่งถึงบาท8เอามา
แท็บเล็ตตั้งดีๆลูก
ว้าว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  โอ้โหไอตัวนี้หมักมากเลยนะ มาจะโดน อยากจะโดน
นะ เดี๋ยวกด
เอาไปเข้าไป ตอนนั้นนาทีเขา
แม่ให้เลิก5 โมงนะ รู้เปล่า
5:30
5 โมง
5 โมง มาสิ ไอตัวนี้เพชรร้อยแรง ว้าวว้าว เกือบกระหน่ำผม นักกระหน่ำผมไม่ได้เลย มาแล้วแล้ว พลัง โอ้ยทำไมมันจะเต็มมาเหรอ โอ้อะไรหมักหนักเลย ผมอยู่ที่หน้านี้มา เดี๋ยวนะ เฮ้ยไอ้พวกพลังพุทธปู แทม อยากขึ้นใช่ไหม อยากให้ขึ้นราเมงใช่ไหม อยากให้ขึ้นราเมงอยากให้ขึ้นราเมงเอง อยากให้ขึ้นราเมงเองไง อยากให้เก็บตัวใช่ไหมล่ะ เก็บตัวไม่เถิดจ้า มาเอาสิ เจอแบบนี้มันต้องเจอแบบ เอานี่ไป อันนี้ไป กระตุ
น้ำพริกในเซเว่น
มมาแล้วกระโต
อันละ7 บาท ตาแดง
ใช่ไหมทำมาแล้ว
ฮะ
ตาแมน
เอาย่ายังไม่หมดอีกเหรอ
สแมนตาสแมน ย่าบ้าบ้าบ้า ไอพวกบ้าบอเสียหาย มา เอาแน่ๆเอาอีก มา จะทำหมดเลยนะ เป็นโอดแอคเทด มามือหนักใช่ไหม เอาไปเอา
ต้องใส่พริกเลยอ่ะ
แหวะ
เพราะในจานมันก็มีพริกอยู่แล้ว
ผมก็ตาย ก็จะตายอยู่แล้วผม จะชนะมันสักหน่อยมาไอตัวนี้ เจอสักหน่อยอ้ามาเจอสักหน่อยเจอกันมาเจอกัน แล้วนักปืนฆ่าสุดโหด มา20พื้นฟู25พื้นฟูพลัง8มาเขาได้มาแล้ว2เต็มของเพื่อน เอา มา อยากเจอแม่ไม้มวยไทยกระตุ่ม มาสิ ต้นจงเนื้อล้างต้นว่ามัน แค่เป็นนักฆ่าสุดโหด มันแค่เป็นนักฆ่าสุดโหด แล้วไอ้พวกกระตุ่มแดงแดง พอประสบภัย คนก็ตุ่มเข้ามา บ้าบ้าเลย เรื่องแค่36
ระวังเขาจะหล่น
มาเอาหดหด ไอ้กระตุ่มแดง มาใช่ไหมสู้เพื่อพระองค์ มาเถอะพระองค์มาโดนนี่หน่อย มาโดนสเกลหาดหน่อยสเกลหาด ไอ้พวกสเกลหาด โอ้สเกลหาดไอ้นี่ไม่ได้นะ
ไป ตาไป
ไอ้พวกสเกล หาดโอ้โห